ผักสดที่จูนสั่งซื้อจากเยอรมันมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจูนขอแกะกล่องโฟมก่อนค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันค่ะ อุ้ยของยังสวยอยู่เลย ทำไมกล้องจูนแปลกๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ดูสิคะ จูนไม่น่าซื้อมาแพ็คเดียวเลย <laughs> จูนชอบกินผักบุ้งไทยมาก ยังสวยอ่ะ ดูสิหนึ่ง สองแพ็ค คือยังสวย ไอ้นี่จูนซื้อมาแพ็คเดียวค่ะ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วค่อย อุ๊ย แถมมาให้อีกต่างหาก อุ๊ย น่ารักจัง นี่ วันนี้จูนจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่แหละ โอ้ my god ยังสวยอยู่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ดูสิ แพ็คได้สวยมากแหละ อ่า ดูสิคะ แล้ว ยังสวยยังสวย ไอ้นี่คืออะไร จูนไม่แน่ใจ เดี๋ยวจูนค่อยแกะดูค่ะ อุ้ยตายแล้วทำไมสวยงามขนาดนี้คะ มะม่วงน้ำดอกไม้สองลูก มะม่วงเขียวเสวยสอง มะกอกสอง แล้วก็ มะม่วงเบาหนึ่งค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ สวยงาม วันนี้จูนจะทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือโดยใช้ผงสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจูนจะผสมลงในน้ำร้อนก่อนนะคะ จูนได้ต้มกระดูกหมูลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือดปุดๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นหมู น้ำตกลูกชิ้นหมูค่ะ วันนี้ไม่มีเนื้อหมูสดค่ะ วันหน้าค่อยไปซื้อมาใส่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนจะขอตักใส่นี่ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจูนจะปรุงตอนกินเลยนะคะ นี่แหละค่ะ หอมมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวางแล้วจ้า ตอนนี้บ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ จูนจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ <laughs> เมื่อนี้จูนกินเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใส่ใส่ถุงสำไอ้ซองผงสำเร็จรูปละจ้ะ ลูกชิ้นหมูเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินน้ำกันค่ะ The time now uh three p m fifteen minutes. I'm going to have uh, uh pork noodle soup, yeah, rice noodle. Come enjoy with me. Come come. มาพี่น้อง จูนที่ใส่จูนที่ปรุงแล้วค่ะ อันนี้ก็กระเทียม <laughs> กระเทียมเจียว โอ้ยมึงพี่น้องคะจูนจะกินมักพริก มักพริกดำที่ตำเองค่ะ อันขัวทอดสนุกว่ามันขัว ใส่ให้มันมีสีดำๆเค็มๆ แล้วก็พริกไทยค่ะ ชอบมากก็ใส่มาก กะปิเอาไปกินกับบักนี่ค่ะ ซื้อมาเมื่อนี้แหละ ที่จูนรีวิวให้เมืองค่ะ คือมาถึงถึกมือแถบบุญจ้ะมือที่จูนอยากกิน น้ำส้มหนึ่งช้อน แค่นี้ค่ะ ที่จูนจะปรุง มาค่ะ มามามา จูนหิวแล้ว Come enjoy come enjoy ค่ะ อุ๊ยเมื่อนี้จูนกินเซนมี่พี่น้องค่ะ น้ำมันเสียนเหียข้างล่างเพราะว่าจูนตะแคงถ้วย อืมแซ่บ แต่ว่าเผ็ดถูกใจเป็นได <laughs> บักพริกกับค่ะเอาพริกกับมาพี่น้องมาค่ะมา อืมลูกชิ้นหมูอร่อย กะปิ ตามเคยนี่ที่จูนมากค่ะ พริกขี้หนู อืม ผักบุ้ง เสียดายซื้อมาถุงเดียวนึงผักบุ้ง <laughs> เส้นยาว อืม จูนอยากกินเส้นหมี่ค่ะมื้อนี้ อืม เส้นหมี่หนึ่งแถว เด็กๆกินเรียบร้อยแล้วค่ะก็ฟอเขาจุนเฮ็ดอัน เช็คเช็คพี เช็คพีค่ะ ต้มหมกทั่วชิคพีให้เขากินค่ะ อืม แบบ อืม ถือว่าถึงไว้ได้จ้ะ เพิ่นส่งออกจากเยอรมันน่ะวันอังคารค่ะ มาถึงจูนวันศุกร์ ถึงไว้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมก็อืม จูนซื้อมาล่องถุงเดียวค่ะอัน น้ำอัน ผงผงอันก๋วยเตี๋ยวไหมคะ ก็แซ่บดีค่ะอืม อืม อืม น้ำตาเริ่มจะแตกหน่วย อืม จุนลวกแถวหนึ่งเลย เส้นหมี่ขาว มันกับกะหล่ำหวานเหมือนกันค่ะ กะหล่ำก็หวาน อืม มื้อนี้แดดออก เดี๋ยวให้ลูกชายแฟนเฮ็ดการบ้านแล้วก่อนค่ะ หมู่จูนสิพากันพาเด็กน้อยออกไปเล่นข้างนอก แดดออก ลมแรงแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะขอให้แดดออก แซ่บ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะค่ะ อืม อืม เผ็ดถึงใจเลยพริกขี้หนู ไม่ขึ้นฉ่ายซื้อมาเมื่อวาน กินกับปูอัดเนาะค่ะแซ่บใบขึ้นฉ่าย อืม <laughs> หลายมือ ได้กินถูกใจหลายๆฮือ พริกขี้หนูสวน ไทยเบิร์ดชิลี ถั่วงอกก็มีอยู่ค่ะแต่ที่นี่ก็มี อืม โอ้ย ได้กินผักบุ้งไทยแล้วค่ะ อยู่ร้านจีนกับเพราะนั้นมีผักบุ้งจีนมาขายอยู่จ้ะ อืม <laughs> คุณบอกเล็กหน่อยว่า ฉันจะกินข้าวเที่ยงอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ แซ่บ <laughs> น้ำมูกอะไร <laughs> นี่กินถูกใจพี่น้องค่ะ ชามนี่เขากินผู้เดียวบ่เป็นหยังค่ะ เขากัดเส้นบ่เป็นหยัง ขนาดจุนกินเหลือไว้คันแฟนจุน นางอยากสิชิมเนาะก็จะมากินน้ำจุนคือเก่าค่ะ <laughs> เพิ่นเป็นผัวเมียกันเพิ่นบ่ตีกันดอกค่ะจังซี่เนาะ เขาบ่ถือ แซ่บ <laughs> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะบักพริก หอม อืม พอมีหมูพริกแบบนี้แล้ว จุนอยากกิน น้ำพริกกะปิค่ะเดี๋ยวมื้อหน้ากินค่ะ ใบชะอมงามๆ เวลาไปแล้วพี่น้องค่ะ จูนสิกินทุเรียนค่ะ ทุเรียนจูนเหลืออีกแพ็คหนึ่ง แซ่บคักค่ะมื้อนี้บักพริกนี่ล่ะ ได้บักพริกที่มัก <laughs> โอเคเนาะค่ะพี่น้อง จูนขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ